ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังกับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟัง ผู้เอิ้นกันที่นี่เวลานี้ครับแปดโมงเมื่อเช้าถึงหกโมงแมลง นะครับแปดโมงเมื่อเช้าถึงหกโมงแมลงครับสองร้อยกว่าสถานีทั่วประเทศ ตั้งแต่เชียงแสนถึงสุไหงโกลกตั้งแต่ตากจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี ทัดฟังทางออนไลน์ไปทั่วโลก ครับประกันวันนี้ครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเป็นแห่งวันหนึ่งเนาะที่ฟ้าแจ้งจางป่าง นะ ฝนอยู่ตกมาตั้งแต่วันกาลวันกาลวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ห้าวันวันนี้ โอ้ได้การนักแต่นะ <laughs> ไปพอที่ละนะคนงานทำนะที่สวนป่าน้ำตกโอ้ได้การ วันเสาร์ติดจันทร์สามวันรวดมาได้การได้งานหยุด นะมาได้งานการพูดผัดศุกร์เสาร์ ขอมาได้แหมสัก สิบวันตกเนี่ยห่านี่นะโอ้มันม่วนนะ ตกเมื่อคืนเนาะฝนเนาะนะโทรไปหาเทวดาหน่อย <laughs> ครับมันเป็นช่วงกำลังเร่งรีบกัน นะครับเนาะคนงานก็ไปดีคนดูคนงานตกหลายวันคนงานเพิ่มมาได้มายการก็ไม่ได้ตังค์กันเลย นะไอ้เฮาก็ จ้าการจ้างานไปนะการวางแผนการอย่างต่างๆก็เสียไปนะครับ เอ้าก็ว่ากันไปครับนะบริหารจัดการกันไปบริหารความเสี่ยงกันไป ตามเรื่องตามราวนะพี่น้องทางกรุงเทพ ทางเหนือทางใต้เขื่อนลงไปก็ว่าเสียวเนาะนะครับคุณบอกว่าช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามปลาย สิบเจ็ดถึงสามสามสี่ฝนจะมาแหมแล้ว นะจริงๆนะครับมันมาตลอดเนาะนะมันตั้งไข่ นะพายุเข้าตลอดนะครับแต่ว่ามันสดไปญี่ปุ่นก็สดไปทางจีนก็มันมาทางเฮา นะเพราะว่ามันมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะทางวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ นะเมื่อก่อนมาโจรฟิลิปปินส์โจรญี่ปุ่นโจรฟิลิปปินส์จะโจรไต้หวันมาโจรสกามวายไปทางเหนือครับเจอญี่ปุ่น เข้าจีนเนี่ยนะครับ แต่บางทีนะครับนะถ้าพายุใหญ่ๆมานะมันมาถึงบ้านเฮามันงอนไปทางเหนือพ้นแต่ว่าร่องความกดดันอากาศนะหรือว่าร่องพายุก็อาจจะเข้ามานะประปรายก็ยังมีฝนตกอยู่ แต่จริงๆวันนี้ก็ฝนตกประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงของจังหวัดอื่นเชียงใหม่ละปูนบ่ได้ยินบ่ได้ยินข่าว นะการคาดการณ์ว่าฝนจะตก นะก็อาจจะแค่บดแค่มืดกาก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะนะครับก็ฝากดูแลสุขภาพก็แล้วกัน นะครับบอกว่าโรคประจำตัวโรคประจำถิ่น โรคประจำตัวของหมู่เฮากับความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้โรคเกาต์รูมาตอยด์โรคหัวใจเล็บเจ็บหัวเข่าก็ว่าไปนี่คือประจำตัว นะโรคประจำถิ่นนะก็คือพวกประจำถิ่นประจำฤดูกาลก็คือพวกไข้หวัดทั้งหลาย นะถ้าโรคระบาดก็คือโรคปัจจุบันนะโควิดนะซึ่งดีวันดีคืนเนาะ นะโควิดโควิดนี่ดีวันดีคืนนะครับตายวันสิบสองคนสิบสามสิบสี่คนเนี่ย นะแล้วก็คนที่นอนในโรงพยาบาลเริ่มน้อยลงละนะประมาณสัก แปดพัน เก้าพัน คน นะใส่เครื่องช่วยหายใจก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย นะครับการมีอาการก็ก็ก็มีระดับหนึ่งแต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย แต่นะครับ เอ ที เค และติดเชื้อนี่เยอะกะมันเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าเพิ่นมานับแต้มละ <laughs> นะครับ ไอ้ เอ ที เค นะครับบ่มีอาการเนี่ยก็พักผ่อนอยู่บ้านเจ็ดวันสิบวันเจ็ดบวกสามแต่ถ้ามีอาการเมื่อยไข้ก็ไปโรงพยาบาล นะครับหมอก็จะนับนะจะนับ นะซึ่งวันหนึ่งเขาก็มีประมาณหลักร้อยนะครับมาถึงหลักพันละ หกร้อยเจ็ดร้อยคนก็ถือว่าอย่างเยี่ยมยอดนะครับ อ่ะก็ดูแลกันไป ดูแลสุขภาพกันไปใครยังไม่ได้ฉีดเข็มสามก็ไปฉีดครับ นะมันมีผลทางด้านสถิติแน่นอนนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย ทำให้เชื้อมันอ่อนแอลงนะมันจะปรับความรุนแรงลงเรื่อยๆเนาะ นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งการติดเชื้อความเข้าอกเข้าใจในการปฏิบัติตัวของพี่น้องชาวบ้านเราดีขึ้น นะดีขึ้นเนาะจากที่ลึงนักก็เป็นลึงน้อย จากลึงน้อยก็เป็นมะลึงละเอาหมอเพิ่นว่าละ <laughs> เนาะ นะยิ่งวัคซีนจะมาใหม่ๆปลายปีก็ยิ่งที่จะ advance นะครับหรือว่ามีความพัฒนา นะครับใส่ตรงกับเชื้อมากขึ้นก็จะได้เป็นประโยชน์แต่ได้ก็ตามครับ ถ้าเราฉีดเชื้อพื้นฐานไป วัคซีนพื้นฐานไปนะครับบอกว่า ซีโนแวคซีโนฟาร์ม นะครับแอสตราเซเนกาก็ตาม แต่เวลาเราไปสวาดได้ติดได้เชื้อชนิดใหม่มา บี เอ จุดสี่จุดห้า ก็จ้างมันก็เป็นวัคซีนแบบอย่างหนึ่ง นะครับก็ได้ของฟรีที่มีคุณภาพไป <laughs> เนาะ นะครับ ผมนี่ก็ยังบ่เคยติดนะครับยังบริสุทธิ์ผุดพองอยู่นะอาจจะพบว่าช่วงหลังนี่บ่ตรวจหมูเนาะ <laughs> ถ้าตรวจก็ได้หลานเจอพ้อง ไม่ตรวจเลยไม่ติด <laughs> วันนี้ผมมีนโยบายนะครับถ้า นะบ่บ่มีอาการจะไปเอาตีนไปซ้อหาน้ำ <laughs> ถ้ามีอาการถ้ามีอาการเมื่อยก็ไข้ก็ไปตรวจ นะถ้าอยู่บ่ได้เนี่ยมันต้องไปเอาตีนซ้อหาน้ำเถอะนะครับก็จะดำรงชีวิตไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องพีโคโซ Universal Precaution นะครับหรือว่าการป้องกันแบบมาตรฐานใส่แมส ปิดปากปิดหูดังเลยนะครับล้างไม้ล้างมือถือระยะห่างอันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติตัวแบบมาตรฐานในช่วงนี้ นะในช่วงนี้เนาะนะครับบอกว่าการไปสอนหนังสือบอกว่าการไปเรียนหนังสือบอกว่าไปการไปรี นะครับแต่ว่าผมก็ไปการหน้าตำบลไส้มาได้นะครับมันผ่านผ่านเพิ่นพอพ่องพออย่างพ่องอย่างนะครับ มันอดมาได้ที่ต้องใส่ นะอดมาต้องใส่นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ดี นะครับเพื่อที่จะป้องกันมือตัวเก่าติดเพื่อป้องกันป้องกันมือปฏิเท้าเฮาติดเปิ้ล นะก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไปนะครับ แถมอย่างหนึ่งโรคประจำตัว <laughs> เนาะความดันไขมันเบาหวานภูมิแพ้โรคเกาต์รูมาตอยด์โรคหมู่นะครับมันเป็นโรคที่เกิดจากการกิน กินนักใจน้อย นะครับกินนักใจน้อย นะกินมันนักนักนะกินมันนักนักนะเส้นเลือดตันหมดเลยครับเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงเนาะ ตับอักเสบนี่นะครับ นะฉะนั้นเรื่องโรคเรื่องโรคเกี่ยวกับตับนี่ต้องระมัดระวังนะครับ ตับนี่บ่ค่อยมีอุทธรณ์ฎีกานะ มันจะอ่านฎีกาอย่างเดียวครับนะพยายามนะถ้าเป็นทางกลัวเป็นทางตับก็พยายามลดมัน นะครับหรือพวกอาหาร อาหารดีบะที่มันเป็นของน้ำจืดนะครับ หมูกุ้งหมูปลาหมูก้อยอย่างพวกเนี้ยนะครับนะสัตว์น้ำจืดที่มันดิบๆบ่ควรจะกิน นะมันมีพยาธิใบไม้ในตับโอกาสที่เกิดมะเร็งตับได้ง่าย นะการกินเหล้าการกินแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้ตับแข็งได้ง่าย นะการกินยาแผนปัจจุบันหลายๆตัวทำให้ตับแข็งได้ง่าย นะครับสมุนไพรก็มีบางตัวครับเนี่ยก็ต้องศึกษาว่าตัวไหนเป็นจะได้ขนาดไหนนะจะไปเหมารวมเนาะ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีนะครับมีผลเนาะนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวัง ครับฉะนั้นนะโรคตับนี่ใบว่าใบเฮงตับหรือตับตับอักเสบเนี่ยสามารถที่จะป้องกันได้ถ้าเราใช้ความเข้าอกเข้าใจเชิงวิชาการ นะครับพยายามกินลดลงพยายามออกกำลังกายหนักขึ้น นะพยายามเจาะเลือดดูการทำงานของไต นะครับนะพวก แอล เอฟ ที นะครับ Liver Function Test ทั้งหลาย นะ เอส จี โอ ที เอส จี พี ที นะ Bilirubin อย่างนี้นะครับเนาะต้องดูนะต้องดูนะครับเพื่อที่จะได้ประเมิน อันนี้ได้นะครับนอกจากนั้นก็เรื่องความดันสูงนะครับก็ต้องวัด นะประเด็นนี้อสมงานศพงานแทรกงานขาวดำเนี่ยก็จะมีอสมไปวัด นะอยู่หน้างาน นะตรวจ ตรวจโควิดแล้วยังพอวัดความดันแถมเนี่ย นะครับเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะคนจะได้เข้าถึง นะสาธารณสุขมากขึ้นนะนอกจากนั้นก็ โรคต่างๆนะครับที่มันมายามเฒ่านะครับ <laughs> เนาะนะมายามเฒ่าเบาหวานเนี่ย <laughs> นะครับอวัยวะคนเฮานะอวัยวะภายในเนี่ยนะตับอ่อนเป็นอวัยวะที่ชอบประท้วงง่าย กินหวานนักๆกาออกกำลังกายน้อยตุ้ยนะครับ นะกินติ๊กติ๊กอ่ะตับอ่อนมันประท้วงล่ะ กินมาติ๊กติ๊กอ่ะอีแท้นี่ถ้ามันมีปากนะกินมาติ๊กติ๊กอีแท้ฮะเป็นคนย่อยสลายฮะเป็นคนย่อย นะพอตับอ่อนเป็นคนเป็นตัวที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินแล้วฮอร์โมนอินซูลินเป็นตัวจับ นะครับน้ำตาลไปที่เซลล์เนาะ นะถ้าเรากินหวานไปเยอะนะครับตับอ่อนก็ทำงานเยอะตับอ่อนทำงานเยอะนะครับมันก็จะมีผล นะมันก็เลยเสื่อมง่ายเป็นเบาหวานได้ง่ายตัวนะครับต้องระมัดระวังกันนะครับวันนี้ก็เป็นโรคนะครับที่พี่น้องเกษตรกรต้องตรวจกันโดยเฉพาะความดันไขมันเบาหวานอย่างน้อยๆหกเดือนครั้ง นะหกเดือนครั้งความดันนี่มันบ้ากันนะครับไปอนามัยก็ได้ไปกุฏิก็ได้ซื้อเครื่องมาไว้ก็ได้ เบาหวานจริงๆก็มีเครื่องนะพันกว่าบาทนะเจาะง่ายครับเจาะปลายมือเนี่ย เจาะไปก็เสียบไปข้ามเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวเลขออกมาละคุมพยายามจะเพราะมันเกินร้อยนะเก้าสิบถึงร้อยนะครับนะเก้าสิบถึงร้อยก็เป็นผมเจาะเกือบทุกวันนะครับผมประมาณนั้น แต่ถ้าเจาะหลังกินข้าวแรงไปเรียบร้อยปุ๊บก็ร้อยไปหน่อย ถ้าเจาะเมื่อเช้าก็ตั้งแต่แปดสิบเก้าสิบเนี่ยนะครับก็คงประมาณนั้น นะผมประมาณนั้นนะครับก็คงจะต้องคุมแค่นั้นนะครับ นะเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายไปแต่เป็นว่าเนาะแต่ก็คุมอาหาร นะพยายามฟาดนะผมกินข้าวสองมื้อเนาะมื้อเที่ยงปลายกับมื้อหกโมงแมลง แต่มันจะไปเพลิดมื้อหกโมงนะมันนักไปหน่อย <laughs> นะมื้อเที่ยงนี้จัดดีนะครับนะอดตั้งแต่เที่ยงคืนไปหาเที่ยงวันนะครับ ประมาณสามสี่ชั่วโมง เที่ยงคืนไปหาเที่ยงวันนะครับประมาณ จริงๆไม่ใช่เที่ยงคืนนะครับประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มผมก็กินอย่างละ นะก็ไปแห่งเที่ยงวันพอนะครับเมื่อก่อนนี้หิวกันเดี๋ยวนี้ชินละ นะชินละนะครับก็เป็นอย่างที่ช่วยดูแลสุขภาพนะครับการฟาดเนี่ยหิวพ่องหิวบ้างก็จะดีนะครับเพราะว่าสุขภาพเราได้ปรับ นะความอดทนก็จะมีขึ้นเนาะนะก็ฝากพี่น้องท่านฟังตัวนะครับ ครับก็ช่วงนี้นะครับบริษัทนิกรเทคโนโลยีเกษตรเรามีนะครับนะนักธุรกิจ นะหลายๆท่านแต่ว่าก็มาท่านหนึ่งนะครับที่จะมาทำ oem นะมาถามรายละเอียดต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ชีวิตปกติ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนัก ให้กับเรื่องอูเรื่องจากกัน นะครับนะยี่ใดนะฮะบ่ต้องการให้น้ำหนักเพิ่มหรือว่าต้องการ น้ำหนักพอดีนะครับนะก็คือการกินอะไรอย่างก็ได้ที่มันมันอิ่มแล้วมันมันมีแคลอรี่อ่ะนะครับ เดี๋ยวนี้ผมสนใจตั้งบุ๊กห้อง นะครับหรืออะไรตัวนะครับกินให้มันอิ่มต่างเข้าอ่ะโดยที่มันมีแคลอรี่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ได้ประโยชน์ในเชิงของการดูแลน้ำหนักที่เหนือสิ่งอื่นได้คือการออกกำลังกายเนาะ นะครับออกกำลังกายการเดินการอย่างเงี้ยนะครับดีเนาะแต่ถ้ามันจำจนมาจำเป็น ก็ต้องมีตัวที่ทำให้อิ่ม โดยที่มันมีแคลอรี่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าว่ามันเป็นแป้งมันเป็นข้าว นะครับนะอันนี้ก็จะอันตรายนะน้ำหนักก็จะขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เจอกันดูแลนะครับ ครับก็วันนี้รู้สึกก็จะมีทีมสองทีมเนาะจะมาช่วงบ่ายๆนะครับช่วงหลังนี้ผมบอกไม่ได้รับแขกนะครับเพราะว่าจะจะล้างลามือแล้วเน้นไปทางสวนเนาะ นะส่งต่อให้ลูกนะลูกเขาเก่งขึ้นเป็นเภสัชกรเป็นนักการต่างประเทศนะครับ เป็นนักธุรกิจมองกันได้ไก่ได้ไปได้เยอะ นะครับเขาก็พยายามจะมองในเรื่องของ การเกษตรหรืออย่างอื่นนะพยายามถ่ายทอดกันไปอันนี้เป็นเป็นเป็น generation ที่ถ่ายทอดกันไปเป็นรุ่นต่อรุ่น แต่ถ้ามันเหลือตั้งแต่ตั้งแต่กับปรึกษานะครับไปนั่งเขาลงปรึกษา แต่เรื่องการตลาดที่เราต้องเมาไหนเลยเนี่ย <laughs> มาขายทางอินเทอร์เน็ต <coughs> ออนไลน์จะลง TikTok จะได้จะลง Facebook อะไรมันต้องมาถามหมูเรื่อง แต่ถ้าอยากแปลงอันนั้นอันนี้อันนี้อย่างได้อย่างได้อะไรทำไมจะได้นี่ต้องถามดร.นิกร <laughs> เนาะแล้วแต่แล้วแต่นะครับ ครับก็อย่างที่ว่าครับนะฮะมีคนรุ่นใหม่เดี๋ยวที่มีวิสัยทัศน์ต้องการทำธุรกิจที่มัน มันค่อนข้างที่ยั่งยืนใน sustainable นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ นะสุขภาพนะหรือว่าเรื่องการเกษตร นะการเกษตรช่วงนี้ก็อาจจะเบาบางไปบ้างแต่ก็เริ่มละนะเริ่มละพี่น้องเกษตรกรเริ่มที่จะดูแลลำไย นะครับหลังเก็บผลผลิตเพื่อที่จะได้ใส่สารปีหน้าเจ้าๆนะครับลำไยในฤดูของมันโป่งสองจูบเนาะถ้านอกฤดูนี่สามจูบขึ้นไป แต่ถ้าในฤดูนี้สองจูบนะแต่ว่ามันก็ถึงเสี่ยงน้อยอยู่แต่มันบ่ได้อ่ะสามจูบมันบ่ตันอ่ะ บ่มึงกันลาสากัน นะครับมือความสนใจกันนี่ก็ว่ากันไป นะถึงเวลาใส่ก็ใส่เวลาบอกก็จมมันไม่ใจอ่ะ <laughs> เนาะ นะครับฉะนั้นก็ฝากนำเรียนพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับ นะเวลาจะทำสารนะครับนอกฤดูต้องสามชุดขึ้นไปหรือสิบหกถึงสิบแปดเดือนหรือสามปีใส่สารสองเตื้อ แต่ถ้าเป็นในฤดูขอสองจูบนะครับอย่างน้อยสองจูบสามจูบดีมาก นะถ้าคนที่เป็นหมันจะได้สามจูบแต่ถ้าคนขี้ค้าน <laughs> ห้องพองหลายๆนี่สองจูบอ่ะแต่สองจูบก็ถึงเสี่ยงก็น้อยนึงนะครับเสี่ยงก็น้อยนึงแต่สามจูบนี่สบายเลย นะสบายเลยเนาะครับฉะนั้นลำไยนอกฤดูจะใส่สารหนึ่งมันต้องสามจูบใบมันโป่งสามจูบสองครับ เราต้องเตรียมต้นเนาะนะครับต้องดู ทางหนีที่ไล่ฝนตกก่อนะครับสภาพภูมิอากาศมันจะได้แดดบ่แดดแดดเนี่ยนะครับ นะการใส่สารที่มาดูซึมได้ดีต้องแดด นะต้องแดดนะครับแล้วก็การใช้สารนะครับถ้าเป็นทางดินที่ใช้โพแทสเซียมคลอเรตถ้าเป็นทางใบที่ใช้โซเดียมคลอเรต นะแต่โพแทสเซียมคลอเรตโซเดียมคลอเรตที่ใช้มันมันก็เสี่ยงเนาะ นะฉะนั้นเราก็เลยผ่านทำผ่านกระบวนการมาเป็นสารน้ำเมืองจันท์ นะสารน้ำเมืองจันท์สองนี้ทางดินสูตรหนึ่งทางใบ นะพอเราสารน้ำทางใบก่อน นะสูตรหนึ่งทางใบครับสารน้ำเมืองจันท์สูตรหนึ่งทางใบนะฮะใช้ที่หนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร นะครับก็พ่นใส่น้ำมาซักกันจะใบ นะพ่นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะพ่นปุ๊บต้องใส่สารต้องพ่นซูเปอร์ซีเอ็นมาก่อนสามรอบเพราะว่านอกฤดูในฤดู นะซูเปอร์ซีเอ็นที่ไปสร้างแป้งด้วยน้ำตาล นะครับไปคือปัจจัยในการออกดอกของลำไย นะหลังจากนั้นก็ใส่สารนะครับเอาสารน้ำเมืองจันท์สูตรหนึ่งพ่นทางใบ สารน้ำเมืองจันท์สูตรสองพ่นทางดินหลังจากนั้นก็เปิดแต่ดอกปิดแต่ใบครับหลังจากพ่นสารทางใบครั้งที่สองไปเจ็ดวัน นะซุปเปอร์คูณนะหนึ่งถึงสองลิตรถ้าบ้าใบก็สองลิตรถ้าบ่บ้าใบก็ลิตรเดียว นะซูเปอร์ซีเอ็นกิโลน้ำมาซักแต่จะใบ นะเจ็ดวันเตื้อเจ็ดวันเตื้อครับนะเจ็ดวันเตื้อเจ็ดวันเตื้อตัวเตื้อครับสี่เตื้อมันตึงดอก ขี้หมูขี้หมาก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับอย่างที่ผมว่าครับการทำยามันต้องออกดอกและติดหน่วยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะคุ้มแต่ถ้าต่ำกว่านั้นไม่คุ้มครับถ้าต่ำกว่านั้นไม่คุ้มต้องเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปมันถึงจะคุ้ม นะมันถึงจะคุ้มเนาะเนี่ยก็ฝากบอกพี่น้องท่านผู้ฟังตัวนะครับ ครับสำหรับลำไยบนต้นที่ทำนอกฤดูนะฮะจะไปลืมนะซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์กับไคโตแคลอันนี้ใช้ได้ตลอดตั้งแต่ดอกบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงเก็บหน่วย นะครับหรือตั้งแต่แหมปีนึงอ่ะยกเว้นช่วงที่ทำดอกมาบอกคือผล นะมือผลนะนะครับฉะนั้นซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ควรใจพี่น้องเกษตรกรนะครับ นะเหมือนลุงศรีวันมาโอ้บัจใจมาได้อาจารย์นะบัจใจนี่มันเสียงพุทธนี่ แต่ถ้าใจแล้วมันแน่นใจมันถึงได้นะครับต้องขอบคุณนักๆด้วย นะนักๆด้วยนะครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ตอนนี้นะครับมีนักธุรกิจล้อรุ่นใหม่ นะครับที่กลับไปขยายงานสายอื่นนะครับก็เอาจัมโบ้สามหกศูนย์มาทำแบรนด์มีสองสามเจ้า นะไม่ว่าเกษตรโซลูชั่นกาหรืออะไรอย่างกานะครับก็ว่าได้ผลดี นะได้ผลดีเนาะฝากพี่น้องให้ฟังนะมันเป็นกรดอะมิโนอะมิโนกลูโคไคติน นะครับก็มันมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ครับนอกจากนั้นนะครับนะเรื่องพริกบะเขือบะเต้าบะแตงพืชผักสวนครัวทุกอย่างครับ นะดับตะกี้ก็ถามมาไปชำ กิ่งโกศล นะกิ่งโกศลนี่ก็ใช้สัก นะหนึ่งขวดต่อน้ำสามลิตรแต่ถ้าว่าเอาจะมันมันนักก็นะเกินขวดต่อน้ำสิบลิตรนะครับแช่ไว้สักหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป นะจะได้ไงแห้งๆพวกกันแล้วก็ไปปักก็ไปอย่างก็ว่าไปชำมันก็ว่าไป หากวันนึกออกโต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  หากก็ขนาดนะครับหากดีขนาดเนาะ สำหรับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์นี่นะนะครับก็ใจกันเยอะขึ้นเนาะเอาไปปรับดินนะครับ นะผมไปดินดองดินดังดินเหนียว นะครับน้ำมันบดูซึมน้ำมันไม่แอบสอบ นะใจซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ หนึ่งขวดน้ำยาร่วนดีสารปรับโครงสร้างดินร่วนดีสามร้อยซีซี ยูเรียสองกิโลพ่นห้า นะครับพ่นห้าครับเนาะพ่นบริเวณห้าครับได้สิบต้นสามต้นสามสิบต้นแล้วแต่ ถ้าไฟเบิร์เคยเยอะเฮ้ยเยอะติดต่อกันสามเดือนเดือนละครั้งครับ นะเดือนละครั้งนะครับหลังจากนั้นก็สามเดือนครั้งสามเดือนครั้งครับ เนาะเพื่อที่ช่วยให้มันสมบูรณ์อย่างขึ้นนะดีมากๆเลยนะครับ ครับนอกจากนั้นนะครับพริกบะเขือบะเต้าบะแตงได้หมดนะครับที่เป็นพืชทุกชนิดนะครับเราได้ทดลองวิพัฒนามาหมด นะได้ผลอย่างดีเยี่ยมนะได้ผลอย่างดีเยี่ยมนะฝากเลยนะครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ ดรนิกร <laughs> เนาะนะครับกดแอปแป๊บ กดแป๊บแอปแป๊บอย่างนะครับอยากแก้ไอได้มันโน่มันสุดยอดครับเนื่องจากว่าเราทำมาเมื่อก่อนครับวันนี้นึกถึง นะพวกคอนเทนเนอร์เนาะนะพวกของบรรจุภัณฑ์แต่เดี๋ยวนี้มันต้องนึกถึงครับแต่อย่าไปเปลี่ยนปุ๊บปั๊บเนี่ยนะครับเกษตรกรทำใจไม่ได้เนาะ นะก็ได้เขาเปลี่ยนจากขวด นะเปลี่ยนขวดมนขวดแก้วมาเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับหรือเป็นจากทรงสี่เหลี่ยมมาเป็นทรงกลมจากสี่กลมทรงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยยิ่งเดือดร้อนนะ นะครับเดือดร้อนของมันปลอม อย่างที่เพื่อใจว่าดีแล้วเพื่อจะกลัวมันปลอมอ่ะนี่ก็ต้องขอบคุณนักๆหลายพี่น้องเกษตรกรตัวนะครับอันนี้คือนะซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ที่ผมว่าใช้กับทุกพืชได้หมดเลยนะครับทุกพืชได้หมดบอกแป้งบะเขือบะเต้าบะแตงมันลูมันแก้วมัน นะครับฝรั่งได้ได้ทุกมันนะครับได้ทุกมันนะได้ผลดีมากเลย นะได้ผลดีมากนะครับแล้วก็บัตเต้านี่ นะบัตเต้านี่วินึกถึงบัตเต้ามันนึกถึงแคนตาลูปนะส่วนที่เพื่อนของลูกสาวที่ จังหวัดขอนแก่นอันนี้แคนอันนั้นคือแคนตาลูปครับ ปกติเพิ่น หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า โดยเฉลี่ยของเฮานี่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ถึง สามจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนี่น้อยสุดนะ สามจุดสอง นี่ใหญ่สุด ของเพิ่นโดยเฉลี่ยคือ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า อันที่แปลของเฮาใหญ่เลย สอง เอ เพิ่นอ่ะ <laughs> นะครับ เนาะทีแรกมันจะมีปัญหาเหมือนดูแตกนะครับเพราะเพิ่นแจกก็จัมโบ้บ่แจกไข่ตัวแก้ว นะไข่ตัวแก้วหัวใจโอ้โหเยี่ยมมาก นะเยี่ยมมากๆอันนี้ต้องขอบคุณตัวนะครับสำหรับ คนที่ไปใจเนาะนะครับแล้วก็บอกต่อครับ นะลูกหลานตันเต้าไปเอาแฟนในอีสานหลายคนนะครับก็มาก็ฮือไปใจ นะครับเข้ากับอย่างได้หมดดีเลย แต่ทีนี้มันไก่นะโอ้อาจารย์ปุ๋ยมันจะเอาไปได้ไหมแต่ถ้าเป็นฮอร์โมนนี่ผมว่า แต่ถ้าเป็นปุ๋ยนี่ไปซื้อเองนะเอาสูตรใกล้เคียงเลยกันนะครับแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ครับนี่คือซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์เนาะนะทีนี้พูดถึงเรื่องของลำไยแห่งนิดนึงนะครับว่าไผ่ใส่สารนะครับ นะสารดรนิกรหรือว่าสารในตัวกระตุ้นการออกดอกของลำไยมีสองตัวนะครับมีสามมีสองชนิดแต่สามสี่อย่าง นะสารน้ำเมืองจันทร์สูตรสองอันนี้ใช้ ราดดินนะครับ นะสี่ลิตรต่อน้ำสองลิตรได้กี่ต้นก็ดูตามนั้น นะครับสารน้ำเมืองจันทร์สูตรสองสารน้ำเมืองจันทร์สูตรหนึ่งเป็นโซเดียมคลอเรโซลูชัน ใช้พ่นใบครับหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะจะช่วยดูดซึมได้ดีนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็มีพวกนะครับซูเปอร์ ซี เอ็น มีอย่างนะครับอันนี้ก็รู้จักกันอยู่ดีและก็แจกกันนักขึ้น นะแจกกันนักขึ้นก็ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรด้วย นะครับ ครับก็ฝากให้มาหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพคนนะสุขภาพคนเนาะ นะเจียวกุรานดรนิกรเนอ นะเจียวกุรานดรนิกรหนึ่งกล่องสองขวด นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเม็ดสามร้อยหกสิบบาทและถังเจียวลิน นะถังเช่าเจียวกุรานลินจือหนึ่งกล่องสองขวดสองร้อยเม็ด หนึ่งพันห้าร้อยบาท ซื้อสามแถมหนึ่งสำหรับถังเจียวลิน ครับตามตัวแทนร่างกายหรือโทรมาที่หาผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง หก สามหรือโทรศัพท์ก็ได้เขาจะจัดส่งอยู่เนาะ นะตึงเจียวกุหลานตึงถังเจียวลินนะครับสามารถรับประทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้ แม่กินยาเบาหวานกินยาความดันกินยาภูมิแพ้กินยาโรคเกาต์กินยารูมาตอยด์กินยาเจ็บหัวเข่า กินยากระดูกทับเส้นนะครับสามารถรับประทาน เจียวกุหลานทุกตัวนี้ก่อนได้นะ มันบักคีกันครับนะบักคีกันถึงเจียวกุหลานถึงถังเจียวลิน นะครับกินได้ครับนะแล้วแต่วัตถุประสงค์ของท่านนะครับ นอกจากนั้นนะครับไอ้กาแฟดรนิกรนะมีสามรสชาติมีสามอย่างนะมีเจียวโกคอฟฟี่นี่เป็นกาแฟเจียวกุหลานลินจือ คอดี้เจียวโกคอฟฟี่กับเซเว่นเดย์คอฟฟี่นี่คล้ายกันนะทางเช่าเจียวกุหลานลินจือนะครับถึงหอมถึงลำถึงอร่อยนะครับว่าไปเนาะ อ่ะคงจะไว้เต้าอี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปสอนหนังสือ นะครับขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆปนเนอแม่เนอปีเนอน้องเนออายุวันโนสุขังปรังนิพานังปรมังสุขังขอบคุณครับสวัสดีครับ